สวัสดีครับ ผม krubom ภานุพันธ์นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้งาน YouTube นะครับ โดยการอัดวิดีโอของตัวเองง่ายๆนะครับ ก่อนอื่นครับให้เราคลิกเข้าไปที่ล็อกอินเข้ามาก่อนนะครับ เมื่อล็อกอินเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ ก็คลิกตรงปุ่มข้างๆโปรไฟล์ครับ จะมีปุ่มที่ชื่อว่าอัปโหลดครับ คลิกที่อัปโหลดเลยครับ พอคลิกที่อัปโหลดปุ๊บ เราก็จะมาเจอหน้าอัปโหลดวิดีโอ โดยปกติแล้วเรามีวิดีโออยู่แล้ว เราก็จะคลิกอัปโหลดได้เลย แต่ฟังก์ชันพิเศษที่จะเพิ่มเข้ามาในนี้จะมี 4 ฟังก์ชันนะครับ คือสตรีมมิ่งสดนะครับ ใช้ถ่ายทอดสดนั่นเอง อีกอันนึงครับ บันทึกวิดีโอด้วย webcam แล้วก็สร้างสไลด์ แล้วก็โปรแกรมตัดต่อวิดีโอ ในคลิปนี้เราจะพูดถึงการบันทึกวิดีโอด้วย webcam นะครับ เป็นการบันทึกวิดีโอง่ายๆครับ โดยจะอัดจากหน้าจอ webcam ของเรานะครับ โอเค เราเริ่มกันเลยดีกว่าครับ คลิกที่บันทึกภาพโดย webcam ครับ คลิกเลย คลิกแล้วนะครับ พอคลิกเสร็จแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นมาก็คือหน้าจอดำๆ หน้าจอหนึ่ง ยังไม่มีอะไรนะครับ ส่วนถ้าเครื่องไหนที่ไม่มีการอัปเดตเบราว์เซอร์ จะมีแถบขึ้นด้านบนนะครับ แถบสีเหลืองๆว่าจะอนุญาตให้ใช้ปลั๊กอินหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่แน่ใจว่า จะคำว่าอะไร แต่เราก็คลิกอนุญาตไปนะครับ ก็จะเป็นการผ่านไปได้ โอเค ต่อไปครับ คลิกเริ่มตรงนี้ครับ คลิกเริ่มการบันทึกครับ เมื่อคลิกเริ่มการบันทึก เขาก็จะให้เราเซตค่าหน้าจอครับ ก็จะมีการตั้งค่าหน้าจอ การตั้งไฟล์ ตั้งไมค์นะครับ ตั้งกล้อง ถ้าใครมีปัญหากล้องไม่แสดงภาพก็เลือกจากกล้องนะครับ ก็จะเลือกจากกล้องตรงนี้ จะมีกล้องให้อย่างอื่นให้เลือกนะครับ โอเค ให้เรากลับมาที่ในส่วนของ Adobe Flash Player Setting ตรงนี้นะครับ ที่เขียนไว้ตรงนี้ แล้วให้เราติ๊กถูกลงไปครับ จะเห็นว่ากล้องวิดีโอเปิดภาพ เช็คความหล่อของตัวเองก่อนครับ แต่ตอนนี้ขณะนี้มันก็เริ่มบันทึกไปแล้วนะครับ ก็คลิกบันทึกไป แล้วก็พูดงัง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 บลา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 โอเค ประมาณนั้นนะครับ เราก็พูดพูดพูดกันไป แม่บรรยากาศที่บ้านครับ ก็เป็นอย่างนี้แหละ มีเสื้อด้วยนะ โอเค ประมาณนั้นนะครับ เราก็ทำการบันทึกไป พอบันทึกเสร็จแล้ว สมมุติว่าเสร็จแล้ว เราก็คลิกที่หยุดครับ หยุดการบันทึก หยุดอะไรตอนนี้เนี่ย ตาโตโตนะครับ พอคลิกหยุดแล้ว เราก็คลิกดำเนินการต่อครับ พอดำเนินการต่อปุ๊บ เราก็จะเข้ามาในส่วนของการปรับแต่งครับ เราก็ปรับแต่งครับ ตรงนี้ใส่ชื่อเรื่องครับ เรื่องอะไร การสร้าง ใส่ชื่ออะไรก็ได้นะครับ การสร้าง วิดีโอ จาก webcam ประมาณนี้นะครับใส่รายละเอียดครับช่องนี้ก็สามารถใส่รายละเอียดลงไปได้ ทดลองจริงๆแล้วก็เราพูดเรื่องอะไรเราก็ใส่รายละเอียดเรื่องนั้นนะครับ ส่วนตรงนี้ครับเป็นแท็กครับก็ใส่แท็กอะไรยังไงก็ได้นะครับ krubom ผมใส่ชื่อผม krubom csbombae อะไรอย่างนี้ พอเสร็จแล้วครับคลิกที่เผยแพร่ครับ ก็รอครับที่เหลือเราก็แค่รอ ว่าเขาจะ ให้คลิปเรายังไงโอเค คลิปมันสั้นครับมันน่าจะได้ละมันไม่มีอะไรมาก เราจะเอาลิงก์มาจากตรงไหนครับให้เราคลิกลงไปตรงนี้เลยครับที่ชื่อเรื่องของเราสร้างวิดีโอจาก webcam คลิกลงไปตรงนี้ปุ๊บ เขาจะพาเราไปลิงก์วิดีโอของเราครับ
กล้องวิดีโอเปิดภาพ
เราก็ copy
เช็คความหล่อของตัวเองก่อนครับ
นะครับ
แต่ตอนนี้ขณะนี้มันก็เริ่มบันทึกไปแล้ว
ผมปิดเสียงก่อนนะครับเราก็คลิกตรงนี้เลยครับ Copy แล้วนำไปคัดลอกไปแล้วไปเผยแพร่ไว้ที่ไหนก็ได้เราจะไปติดในวงในเว็บอะไรของเราก็ได้นะครับประมาณนี้ครับโอเคนะครับการทำแค่บันทึกก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสวัสดีครับ